วันนี้จะมาสอนตั้งค่า Timer สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะตั้งเหมือนกันครับ อย่างแรกคือตั้งเวลาครับ ตั้งเวลาครับ อย่างแรกครับ ผมจะตั้งไว้ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบสองนาทีนะครับ กดปุ่มตัวกลางในค้างไว้ครับ ปุ๊บ ตั้งวันที่ก่อน เออ ตั้งวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลือกเลยครับ อันนี้วันอาทิตย์ ชั่วโมง ไปที่บ่ายโมง ตอนนี้ สามสิบสอง นาทีนี่นะครับ ก็ตัวนี้ต้องกดตัวข้างล่างค้างไว้นะฮะ กดตัวนี้ค้างไว้ถึงจะตั้งเวลาได้ พอนี้ตั้งเวลาได้ปุ๊บ มันจะมีแบบเปิด manual กับ auto นะครับ ถ้ากดไปที่ on ก็คือสั่งให้ timer ทำงาน กดไปที่ off สั่งให้ timer หยุดทำงาน กดไปที่ auto สั่งให้ timer ทำงานตามที่ตั้งเวลาไว้ ตัวนี้ timer จะตั้งเวลาไว้ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ ทำไว้ทั้งหมด เจ็ด วัน อ่ะ มาดูเวลาการตั้งเวลากดตัว P นะครับ ครั้งแรกนะครับ หนึ่ง on หมายถึงเปิดครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจะเปิดจำนวนทั้งหมดวันนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ก็คือเลือกได้ว่าจะเปิดวันไหน นี่เปิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เปิดแบบวันเว้นวัน จันทร์พุธศุกร์ อังคารพฤหัสเสาร์ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ เปิดจันทร์อังคารพุธ เลือกได้ครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้เปิดทุกวันนะครับ แล้วตัวเวลาว่าจะเปิดเวลาไหนบ้างก็นี่ครับ กี่โมง ผมจะตั้งไว้ที่บ่ายสองนี่ครับ สามสิบห้านาที นี่คือเวลาที่เปิด ก็คือบ่ายสองสามสิบห้า เวลาที่ปิดนี่ครับ กดตัว P อีกครั้งหนึ่งเป็นหนึ่ง off นี่ครับ แล้วกดเลือกครับ เมื่อกี้กดบ่ายโมงสามห้าครับ ผมจะปิด เปิดอยู่สิบนาที ก็เป็นบ่ายโมงสี่สิบห้า แค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วกด C เพื่อออกมา ตัวนี้จะตั้งค่าได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ นี่ครับ เปิดปิด เปิดปิดได้ ยี่สิบ ครั้ง โอเคครับ